1.9 LDA 4 ประตู ปี 2023 ไมล์ 10,000 โล ออกรถ0 บาท ไอ้เสมรถซิ่ง คนหล่อคนเดิม คนดีคนนี้จัดมาให้อีกแล้ว <laughs> มา สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่น้องบ้องปายสุภุคนครับวันนี้พาเบิงอัปเดตรถเขาไหมนะเป็นขวัญใจวัยรุ่นหนุ่มสาวโรงงาน เป็น 1.9 4 ประตูสีเทาแลมโบรถปี 2023 ตัวนี้เลขไมล์แลนเพียงแค่ 10,000 กิโลเมตรครับ นะมาดูเบิ้งของเครื่องก่อน ของเครื่องเดิมๆ เครื่อง1,900นะร่องแก้มซ้ายขวาเดิมแผ่นเพจก็เดิมเห็นปะ นะแผ่นเพจเดิมเอามือกล้องเบิ้งตามนิ้ว นะแผ่นเพจเดิมร่องแก้มเดิมฝากระโปรงบ่เคยถอดเลย นะจบรับรถที่0 บาท ค่างวดผ่อนเพียงแค่ 10,000นะภายในสวยสะอาด นะโฉมสุดท้ายก่อนที่เปลี่ยนเป็นหน้าปัจจุบัน นะเป็นตัว LDA สียอดนิยมพร้อม สีขายดิบขายดี ขายปันเทน้ำเททา ขายโพดขายโพบักโม่บักแตง บักฟัก บักแฟง บักหอยเชอรี่ บักพร้าวบักสมโอ บักหอยขม บักตำแง่ บักหอยขั้น นะไลเนอร์ บักหมามุยลืม <laughs> ไลเนอร์บ่มีหู้เจาะ นะท้ายก็เดิมๆกรอบป้ายทะเบียนเดี๋ยวมาใส่ให้ อันนี้มันแตกแล้ว เม็ดอาร์คสวยเดิม ทุกจุดทุกหมอง การันตีได้เลยว่าบ่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อเลขคัสซีตัดต่อเลขตัวถัง แจ้งเปลี่ยนสี แจ้งเปลี่ยนเล่มรับประกันโครงสร้างของรถเดิม ตัวถังเดิม ทุกสิ่งทุกอย่างเดิมจากศูนย์ ไปเบิ่งเลขไมล์ ไมล์หมื่นโล รอจะเข้าอันนี้16,000เลขไมล์16,000โลกุญแจ สองดอก พร้อมๆ จบรับรถที่0 บาทครับพ่อแม่พี่น้องมาเลย จัดในทุกอาชีพ เกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจ รับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมงประมง ทุกอาชีพ มาเอา4ประตูเทาแลมโบ LDA ปี 2023 คันนี้ไมล์ 10,000 โล ฟรีดาวน์ผ่อน 10,000 ไอเสมรถซิ่งจัดให้ สนใจติดต่อเข้ามาโทรหาไอเสมติดนะเป็นกำลังใจให้ไอเสมแล้วก็ทีมงาน พิมพ์คำว่า โคตรสุด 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 ไอเสมของแท้ ไอเสมคนจริง ไอเสมจัดให้ ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน โคตรสุดวัยรุ่น